มาหลายอย่าง ถ้าคุณแม็กสั่งมาก็ไม่ต้องห่วงนะมีหลายอย่างหลายประการ ฉันแทบจะไม่หวาดไม่ไหวฉันจะไม่หมดนั่นแหละ เขาก็ดูแลสุขภาพของพระอาจารย์เอาไว้เป็นอย่างดี พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามินมัตถุรัตนัตยัสสะ พุทธปูชายะอิมังพุทธรูปัง วิโสเท มิ ขอเจริญธรรมอำนวยพรไปถึงท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย โดยเฉพาะท่านผู้เป็นเจ้าภาพถวายเพลประจำวันพุธนี้ คือคุณแม็กซ์ศุภสิทธิ์ และพิงค์ภัสราผู้ภรรยา ที่ได้สั่งอาหารจากร้านครัวน้องเพน และทางพนักงานก็ได้นำมาส่งเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะฉันฉลองศรัทธาภัตตาหารเพล ของคุณแม็กซ์ศุภสิทธิ์และพิงค์ภัสราผู้ภรรยา อาตมาพระอาจารย์ก็ใคร่ขอปรารภธรรม ให้ได้สดับรับฟังสักเล็กน้อย ตามมาก็ทีภาษา อาตมาภาพ แต่งขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ ที่ว่า พุทธปูชายะ อิมังพุทธรูปังวิโสเทมิ แปลความเป็นภาษาไทยว่า ข้าพระพุทธองค์ ขอ ชำระ คือขัด องค์พระพุทธรูปถวายเป็นพุทธบูชา ในสองสามวันน่าจะเป็นสัปดาห์หนึ่งเลยทีเดียว ที่อาตมาภาพ ได้กลายมาเป็นช่างขัด คือขัดองค์พระพุทธรูปสำเร็จไปหลายองค์ ที่นับดูก็ได้อยู่ถึงสามองค์ เริ่มด้วยพุทธรูป พุทธชินราช ที่มีตราประทับภปร ก็หมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า เสด็จไปเททองหล่อด้วยพระองค์เองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า และพุทธรูป เป็นทองสำริด ที่คุณวรพันธ์จิระเจริญยิ่ง ได้บูชามาจากลุงทองดี ในราคา ในจำนวนปัจจัยถึง สองหมื่นห้าพัน บาท และต่อมาก็เป็นพุทธรูปทองสำริดเช่นเดียวกัน เพราะสังเกตเห็นได้ถึงความที่ เหลืองทองอมแดง คือถ้าอมแดงนิดๆก็หมายถึงว่าจะมีส่วนผสมของทองแดงอยู่ด้วย ทองสำริดก็คือส่วนผสมที่มาจากทองเหลือง และทองแดง เมื่อผสมกันอย่างได้สัดส่วนแล้ว ขัดออกมาก็จะเงางาม เหลืองอมแดงนิดๆแต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆ ก็จะกลายเป็น สีค่อนข้างจะแดงคล้ำไปสักหน่อย อันนี้คือลักษณะที่บ่งบอกว่าเป็นทองสำริด องค์พระพุทธรูปทองสำริดที่คุณวรพันธ์ได้ ถวายมา ตั้งแต่อยู่ที่วัดชนะสงครามก็ล่วงมาได้ประมาณเกือบจะห้าปีแล้วนี้ อาตมาก็ขัดเอาไว้อยู่เรื่อยๆปีหนึ่งก็ขัดครั้งหนึ่ง และพอปล่อยทิ้งไว้ก็จะเห็น เหลืองอมแดงค่อนข้างที่จะแดงมาก แต่ไม่ถึงกับแดงคล้ำเพราะว่าไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้นาน ส่วนพุทธรูปที่ประจำอยู่บนหอสวดมนต์ชั้นบนนี้ กลายเป็นว่าก็ออกเป็นแดงคล้ำไปเลย รู้สึกว่าจะไม่ได้ขัดกันตั้งแต่ที่พุทธรูปองค์นี้ มาประทับอยู่ที่หอธรรมชั้นบนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอยู่เหมือนกัน แต่พุทธรูปพุทธชินราช องค์ขนาดเท่ากันกับ พุทธรูป องค์ดำรมดำมานั้น ที่โยมต้อยสุภวรรณถวายมา ตั้งแต่อยู่ที่วัดชนะสงครามก็ล่วงเวลามา นานพอสมควร ก็เป็นทองสำริดเช่นเดียวกัน แต่มีขนาด เท่ากันกับพุทธรูป พุทธชินราชที่ประจำอยู่ ชั้นบนหอธรรมแห่งนี้ แล้วก็ดูเหมือนว่า น่าจะไม่ได้ขัดกันเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นภปรคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จมาเททองหล่อด้วยพระองค์เอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ครั้งแรกที่อาตมายกลงมาเพื่อที่จะขัด ก็ไป เห็นตราประทับภปรก็ตกใจ จึงเทียบเคียงได้ว่าเป็นพุทธรูปในสมัยเดียวกันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า เสด็จไปเททองหล่อด้วยพระองค์เองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่โยมต้อยสุภวรรณถวายมานั้น การที่ไม่เห็นตราภปรนิลกระมัง และพระก็ไม่ทราบความเป็นมา ก็เลย เรียกว่าไม่ค่อยเห็นคุณค่า ตั้งรวมเอาไว้ กับองค์พระทั้งหลายที่มีลักษณะ ไม่ค่อยงดงามสักเท่าไหร่ไว้ทางโน้นแม้องค์ใหญ่นี้ก็เช่นเดียวกัน แต่องค์ใหญ่ขนาดพอสมควร เรียกว่าพออาตมานั่งถ่ายรูปอยู่ข้างหลังเนี่ย ก็กลายเป็นว่า ก็แทบจะไม่เห็น ใบหน้าของอาตมาคืออยู่ตรงกลางนี่พอดีนะ เห็นใบหน้าอยู่นิดอาตมาก็สูงกว่าเพียงแค่ เล็กน้อย ถ้าเป็นทองสำริดที่มีส่วนผสมมาจากทองเหลืองและทองแดงจริงๆอาตมา ประเมินราคาก็ไม่น่าจะต่ำไปกว่า หกหมื่น บาทหรือ เจ็ดหมื่น บาท พระท่านก็อาจจะไม่รู้ ดังที่ว่าก็เลยปล่อยทิ้งเอาไว้ไม่ได้ขัดทราบว่าในสมัยของ หลวงพ่อใหญ่องค์เดิม ก็ให้พระท่านขัดอยู่ แต่พอ หลวงพ่อใหญ่องค์เดิมที่เป็นเจ้าวาดอยู่ในที่นี้ มรณภาพไป ก็ดูเหมือนว่า จะไม่ได้ขัดกันเลยตั้งแต่บัดนั้น ในการก่อนก็ใช้บรัสโซขัด ปัจจุบันนี้บรัสโซเขาก็ไม่ผลิตแล้ว จึงใช้วีนอนมาแทน องค์ใหญ่นี่ก็หมดไปประมาณสี่หลอดเลยและใช้เวลาอยู่ทั้งหมดก็คือสี่วัน วันที่สี่ก็เป็นวันที่เก็บงาน การที่อาตมาภาพ ได้ใช้คำว่าวิโสเทมิ เป็นคำเดียวกับคำว่าวิโสทเย ในการสรุปข้อศีลของพระทั้งหลาย จะได้เกิดผลเกิดอานิสงส์อย่างไรแก่อาตมาภาพ ก็ขอตอบว่า ได้เกิดผลได้เกิดบุญอานิสงส์ให้แก่อาตมาภาพ ในทางที่เป็นไปได้ก็คือ ทำให้มีผิวพรรณวรรณะที่งดงาม เพราะว่าองค์พระพุทธรูปนั้น ก็สร้างมา ให้แม้เหมือนกันกับพุทธลักษณะข้อหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่า สุวรรณวันโน ทรงมีพระฉวีวรรณประดุจว่าทองคำในมหาปุริสลักษณะสามสิบสอง ท่านก็แปลเอาไว้ว่า มีพระชวีวัน ประดุจว่า หุ้มด้วยทอง แต่จะที่แปลว่าหนังนั้น ท่านก็แปลว่า พระตจะก็ประดุจว่าหุ้มด้วยทอง ก็คือสุวรรณวันโนมีผิวพรรณวรรณะประหนึ่งว่า ทองคำฉะนั้น ถ้าดูผลอานิสงส์ของการที่อาตมาภาพขัดองค์พระพุทธรูป ด้วยกุศลจิต และด้วยความที่มีพุทธคารวตาเคารพในพระพุทธ สังเกตว่าก่อนที่จะขัด ลงมือขัดอาตมาภาพก็ นั่งประนมมือไหว้ถวายความเคารพก่อน เมื่ออาตมาภาพถวายความเคารพก่อนที่จะขัดองค์พระพุทธรูป เป็นพุทธคารวตา แล้วก็ขัดด้วยกุศลจิตด้วยจิตที่เลื่อมใสใจศรัทธา ก็ย่อมเกิดเป็นบุญเป็นกุศลได้อยู่แล้ว แล้วก็อานิสงส์ที่ตรงไปตรงมากับการที่ไปขัด องค์พระพุทธรูป ที่มี สีดั่งทองคำนั้น ทองเหลืองกับทองแดงผสมกัน ก็ยิ่งออกมาอย่างงดงาม เงาวาววับเป็นสีทองคำออกมาทันที ก็ควรที่อาตมาภาพจะได้ชวีวรรณะที่งดงาม เรียกว่าเป็น สุพรรณะเป็นผู้ที่มีผิวพรรณที่งดงาม ถ้าดูในขณะเวลานี้ ก็น่าจะสังเกตเห็นได้ว่า ผิวพรรณวรรณะของอาตมาภาพก็ดูว่าจะใช้ได้อยู่ ก็ดู เป็นคนที่มีผิวผ่องขึ้นมา ซึ่งในความเป็นจริงอาตมาภาพนั้นเป็น คนสีดำแดงในหนังสือสุทธิก็ระบุไว้ว่า สีผิวคือดำแดงไม่ใช่คนขาว ไม่ใช่คนที่มีเชื้อจีน ไม่ใช่คนทาง จีนหรือว่ามีเชื้อสายมาจากจีน ก็เป็นคนมีเชื้อสายมาจาก คนทางราบสูงเนินก็คือคนอีสานโยมพ่อ เป็นคนมหาสารคาม โยมแม่ เป็น คนนครราชสีมา คือโคราช ดังนั้น ก็ เป็นสีผิวดำแดงอยู่แล้ว แต่มีข้อดีว่าอาตมาภาพไปเกิดอยู่ที่ทางภาคเหนือ ตั้งแต่แรกเริ่มเลยภาคเหนือก็มีอากาศที่หนาวเย็น อากาศก็ดี ก็เลยพลอยทำให้มีผิวขาวขึ้นมาได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเดิมทีนั้น เป็นผู้ที่มีผิวดำแดง ไม่ใช่ผิวที่ดูลักษณะขาว เหลืองขาวอย่างนี้ แต่กลายเป็นว่าการที่อาตมาภาพได้รักษาพรหมจรรย์ ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรมทำกรรมฐานเจริญภาวนา ผู้แสดงธรรมด้วยกุศลจิตอยู่อย่างสม่ำเสมอ ก็น่าจะเป็นไปได้ว่าส่งผลไปถึงผิวพรรณวรรณะ ของพระกรรมฐานทำให้มีผิวพรรณวรรณะที่ผุดผ่องน่าเลื่อมใสขึ้นมาก็เป็นได้ แต่ว่าอาตมาก็เชื่อว่าการที่ได้ขัดองค์พระพุทธรูปนี้ ก็น่าจะได้เกิดอานิสงส์ทางด้านผิวพรรณวรรณะนั่นเอง คือทำให้เป็นผู้ที่มีผิวพรรณวรรณะงดงามเมื่อเกิดไปใน ชาติหน้าภพหน้า ที่กล่าวอานิสงส์มาให้ฟังเช่นนี้ก็มีที่มามีที่ไปอยู่ อาตมาก็ระลึกได้ถึง พระนางโลหินีซึ่งเป็นภคินี น้องสาวของพระอนุรุทธะ สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้า เสด็จพระดำเนินกลับไปกรุงกบิลพัส พร้อมด้วยภิกษุบริวารเป็นจำนวนมาก มีพระอนุรุทธะที่ติดตามไปด้วย เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปประทับอยู่ที่กรุงกบิลพัส ซึ่งเป็นมาตุภูมิ เรียกว่าเป็นแดนเกิดของพระผู้มีพระภาคเจ้า เจ้าสักยะทั้งหลายก็พากันมาเข้าเฝ้าทำบุญถวายทาน แด่พระสงฆ์จำนวนมากนั้นโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นพระประธาน โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข เจ้าสักยะ ก็มา เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทำบุญถวายทาน รวมไปถึงการสนทนาธรรมกันกับพระพุทธเจ้าอยู่หลายครั้งหลายครา แต่ไม่ปรากฏเห็นพระนางโลหินีซึ่งเป็นภคินีของพระอนุรุทธะเลย พระพุทธเจ้าจึง เรียก พระนาง โลหินีภคินีของ ท่านนั้นมาสอบถาม ภคินี พระนางโลหินี ของพระอนุรุทธะ ก็ให้คำตอบว่า ไม่กล้าที่จะมาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องเพราะว่าตนมีปัญหา เรื่องของผิวพรรณ คือเป็นโรคผิวหนังอย่างหนึ่ง คงจะไม่ใช่เป็นโรคเรื้อน น่าจะมีกลากมีเกลื่อนหรือผิวพรรณวรรณะก็ไม่ค่อยจะดูดีสักเท่าไหร่ เมื่อปรากฏด้วยความที่มีผิวพรรณวรรณะไม่งดงามเช่นนั้น ก็ทำให้ หม่อมฉันเนี่ย เกิดความละอายใจไม่กล้าที่จะมาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงให้คำแนะนำแก่โลหินี โลหินีเธอต้องการที่จะหายจาก โรคผิวหนังนี้หรือเปล่า พระนางก็ให้คำตอบว่า ต้องการที่จะหายจากโรคผิวหนังนี้ เพราะว่าเป็นโรคสังคมรังเกียจ ถ้าเช่นนั้นเธอก็มีทรัพย์อยู่ใช่ไหมโลหินี ทรัพย์ของเธอที่มีอยู่นั่นแหละ ให้เธอไปสร้างโรงทานสองชั้นนะ เมื่อสร้างโรงทานสองชั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เธอเนี่ยไปคอยทำความสะอาดปัดกวาด ทั้งชั้นล่างและก็ชั้นบน ในโรงทานนั้น พระนางโลหินีภคินีของพระอนุรุทธะ ก็ เชื่อในคำแนะนำของพระอนุรุทธะ ซึ่งเป็นพี่ชาย เป็นพระเชษฐา จึงสละเงินทองของตนจำนวนมากอยู่นะ ไปสร้างโรงทานสองชั้นจนสำเร็จ โรงทานก็คือ หอฉัน โรงฉันอาหารของพระภิกษุสงฆ์ เมื่อสร้างโรงทานหอฉันหรือโรงฉัน เสร็จเรียบร้อยแล้วพระนางก็ทำตามคำแนะนำของพระอนุทะ ก็คือไปปัดกวาดเช็ดถูทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบน อยู่เนืองๆพอไปปัดกวาดเช็ดถู ทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนอยู่เนืองเช่นนั้น เอาไปมา โรคผิวหนังก็เริ่มจางคลายค่อยๆหายไป แล้วก็มีผิวพรรณวรรณะที่งดงามมาแทนที่ นี่ก็คืออานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากการที่สร้างโรงทานหอฉัน สองชั้น ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ และพระนางก็ไปทำความสะอาดปัดกวาดบริเวณของ หอฉันโรงทานนั้นทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนอยู่เนืองๆก็เกิดอานิสงส์ทำให้โรคผิวหนัง น่าจะเป็นกลากเป็นเกลื้อนที่น่ารังเกียจนั้นค่อยๆหายไป แล้วก็มีผิวพรรณที่งดงามขึ้นมาแทนที่ ทีนี้พระนางก็ได้โอกาสที่จะทำการฉลอง หอฉันหรือว่าโรงทานนั้น จึงได้นิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกับพระอริยสงฆ์จำนวนมาก มากระทำภารกิจเสวยพระกยาหาร อยู่ในโรงทานหอฉันที่พระนางสร้างขึ้นมานั้น พระพุทธเจ้าพร้อมกับพระอริยสงฆ์และพระอนุทะก็เสด็จมา ที่โรงทานหอฉันของพระนาง โลหินี กนิษฐานะภคินีน้องสาวของ พระอนุทะ เมื่อกระทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ปรากฏว่าพระนางโรหินีก็ยัง ไม่ได้มาเข้าเฝ้า ก็คงจะละอายอยู่ก่อนนั้นทำไมไม่ไป พระพุทธองค์จึงเรียกให้พระนางโรหินีเข้ามา พบพระองค์ แล้วก็ได้สอบถามว่าทำไมจึงไม่มาพบเราตถาคต ที่เธอทำการฉลองหอฉันโรงทานแท้ๆก็กราบทูลให้ทรงทราบว่า เพราะผิวพรรณวรรณะของหม่อมฉันยังไม่ค่อยจะหายดีสักเท่าไหร่แต่ก่อนนั้นก็เป็นโรคที่สังคมรังเกียจเป็นโรคผิวหนัง ด้วยความละอายหม่อมฉันจึงไม่กล้าที่จะมาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าข้า เรื่องก็มีต่อจากนี้นะแต่อาตมายั้งไว้ไม่พูดต่อดีกว่า พูดสักนิดก็แล้วกันว่ารู้ไหมโรหินีทำไมเธอจึงได้ผิวพรรณวรรณะ ที่ไม่งดงามเช่นนี้เป็นโรคสังคมรังเกียจเป็น กลากเป็นเกลื่อนขึ้นมานะ พระนางก็ตอบว่าไม่ทราบ พระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธองค์จึงย้อนอดีตไปเล่าประวัติความเป็นมาของพระนางโรหิณีสมัยที่เป็นพระมเหสีของพระเจ้าพรหมทัต เกิดความอิจฉาริษยา ในนางรำคนหนึ่งที่พระเจ้าพรหมทัตพระเจ้าพาราณสีทรงโปรดปรานมาก โดยการเอาเต่ารังหรือหมามุ้ยเนี่ย โรยที่ตัวของเธอ โรยอยู่ที่ที่นอน ที่นั่งของเธอ เรียกมาอยู่ในที่เฉพาะหน้าทำการเยาะเย้ยด้วยการโรยเต่ารังหรือหมามุ้ยเนี่ยลงที่ผิวกายของนางรำคนนั้นทันที ทำด้วยความโกรธด้วยความริษยาก็เลยส่งผลทำให้ เธอโรหิณีในภายหลังนี้ ได้โรคที่สังคมรังเกียจมีผิวพรรณไม่งดงามเป็นกลากเป็นเกลื่อน แล้วก็เทศนาโปรดแก่พระนางโรหิณี ในที่สุดแห่งธรรมเทศนาพระนางโรหิณีก็ได้ ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันบุคคลทันที และเมื่อถึงแก่ตักสายพิลาลายแล้ว ก็ไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่ในสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ผุดขึ้นในท่ามกลางวิมานของ เทพบุตรทั้งสี่องค์ ผุดขึ้นมาตรงกลางอย่างนี้ วิมานของเทพบุตรทั้งสี่องค์ก็อยู่ ทางด้านนี้ทางด้านนี้ สี่ด้าน ด้วยพิภวนะที่ผุดผ่องงดงามเป็นยิ่งนัก เรียกว่า มีพิภวนะ ที่ผุดผ่องงดงาม น่าดูน่าชมน่าพิสมัยน่าเสน่หาเป็นอย่างมากเลย แล้วก็เกิดการทะเลาะกันของ เทพบุตรทั้งสี่องค์นั้นที่จะแย่งชิงเอาเทพธิดาองค์ใหม่คือพระนางโรหิณีนี้ที่เพิ่งจุติเป็นเป็นอุปปติกะขึ้นมาในตอนนั้น นี่ก็คือผลคืออานิสงส์ของการที่ พระนางโรหิณีได้สร้างโรงทานหอฉัน ก็เหมือนกับ ที่ญาติโยมผู้มีศรัทธา ได้สร้างพุทธรูปถวายเป็นอุทธิสกะเจดีย์ ก็คือเจาะจงให้แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าอุทธิสิกะเจดีย์หรืออุเทสิกะเจดีย์ และก็ยังคอยที่จะ บำรุงรักษาทำการ ขัดถู องค์พุทธรูปนั้นให้งดงามอยู่เสมอ และต่อมาอาตมาภาพก็ขอยอมรับอย่างหนึ่งว่า ไม่มีบารมีที่จะไปก่อสร้างอะไรกับเขา อาตมา เป็นพระที่ปากหนักสักหน่อยนะก็หมายถึงว่าบอกบุญเรียกและหาเจ้าภาพไม่เป็น ดังนั้นก็ ไม่มีบารมีในการที่จะสร้างวัดสร้างวาสร้างพุทธรูปให้ดูสวยงามตามที่พระทั้งหลายรูป ท่านพากันสร้างมา อาตมาก็เลยอาศัยว่าใช้ความเพียรของตนดีกว่า เป็นวิริยะบารมีเนี่ย ทำการขัดองค์พระ ด้วยความเคารพศรัทธาเลื่อมใสมีพุทธคารวตาครบยำเกรงอย่างชัดเจน เอาบุญเอากุศลกันจริงๆอาตมาก็ลงทุนไปซื้อวีนอนด้วยตนเองนะ ทั้ง ทุนทรัพย์ทั้งแรงกำลัง ทั้งจิตทั้งใจก็มอบให้กันกับการขัดองค์พระนี้ มาอยู่ถึงตลอด สัปดาห์หนึ่งเลยทีเดียว และอาตมาภาพก็น่าจะได้รับผลได้รับอานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากการที่ตนไปทำความเพียร ทำการวิโสทเยวิโสเทมิคือชำระขัดองค์พระพุทธรูปสำเร็จไปแล้วสามองค์นั้น ในวันนี้ในเพลของวันนี้ ความจริงว่าจะพูดถึงเรื่องความเป็นมาของพุทธรูปได้คุยกับคุณแม็กผู้เป็นเจ้าภาพแล้วว่า วันนี้พระอาจารย์จะแสดงธรรม ในเรื่องความเป็นมาของพุทธรูป ให้ชาวพุทธทั้งหลายได้รับฟังน่าจะได้ความรู้กันไม่น้อย คุณแม่ก็ตอบว่า สาธุครับพระอาจารย์ ด้วยความยินดีนะครับที่พระอาจารย์จะแสดงธรรม แต่พระอาจารย์ก็ไม่ได้แสดงซะแล้วนะแม็กคงจะยกไปในวันเสาร์ ที่เป็นวันของคุณพ่อวรพันธ์ คุณพ่อของแม็กเป็นเจ้าภาพถวายเพลพระอาจารย์ก็จะแสดงความเป็นมา ของพระพุทธรูปว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร จะได้ความรู้ได้ความเข้าใจกันพอสมควรเลย ขออนุโมทนาภัตตาหารเพลของคุณแม็กซ์ศุภสิทธิ์ และพิงพัสราผู้ภรรยาที่สั่งจัดถวายมา มากมายหลายอย่าง ถ้าคุณแม็กสั่งมาก็ไม่ต้องห่วงนะมีหลายอย่างหลายประการ ฉันแทบจะไม่หวาดไม่ไหวฉันจะไม่หมดนั่นแหละ เขาก็ดูแลสุขภาพของพระอาจารย์เอาไว้เป็นอย่างดี พระอาจารย์ก็จะขออนุโมทนายถาสัพพีให้เสนพรแก่แม็กและพิงพัสรา ด้วยมากทีภาษาดังต่อไปนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยะถา มณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวตวันตรายโย สุขิติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง